พี่น้องเราซไวเป็นโุกคลเป็นว่าจะนับไยิงนไปอีกนับไปใกล้ๆกไ่จเะอายุนีเเลยน้ำปูอยู่นีละอพ่ออยู่ีดวงดีก็พ่อจ่อไม่ก็ได้อไม่ก็ได้เ้จับตัวตรพิชิตรเงินล้านให้ หมดบนไปจิตเงินล้านเอาทั้งบนทั้งล่างบอสค่ะเอาทั้งบนทั้งล่างเลยครูทั้งล่างทั้งเนื้อทั้งไก่เลยวอฮ่าาทั้งเนื้อทั้งไก่แล้วเนาะปอ่ปี๊นะบองที่อย่างปอปอีกนะปออีกเสียงเอาเสียงปรูเสียงปรูน้ำเนาะเอาเสียงปรูชัดเกลียเพราะว่าพ่อชัดเกลียเนอครับพ่ชัดเกลียดชัดชัดเนาะครับผมเงินสี่เย็นแล้วนึกกันสี่แล้วนึกวู่เขาอยู่ไหนเย็นหก อันปีนี้รับงานนะกระเด้อผูดใดถือไว้รวยเบือกันเริ่มจ้างเย็นจิตพอนทีวีก็ใกล้สอนพอทีวีไปในงานบวชกกลสอนพอทีวีโอ้พอจากันถือแม่พอเด้จ้างมืขึ้นบานไม่โอ้พอดีนะพอนะพอดีเลยพอตาโยดมหาหมู่เด้อทตาโยอหมู่ อ้าวไหนไหนก็เนาะไหนไหนก็มาแล้วแกล้งกินคอนทีวีเนาะกับไอ้ไก่สอนเนาะเป็นมหาเดี๋ยวจา์เลขพิชิตเงินล้านไปฝากยี่สี่ด้ะบนบนเลขพิชิตเงินล้านบนเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แจกสูตรให้พร้อม มาไกลทางช่องแอดมินมาไกลนอกไปฝากพี่ี่คนโปอันนี้พื้ดนับไปเลย9ก้าสามอยสี่อยกว่าหลาับบัตทินีกาเจ็ดเจบวกแปใส่งานหนักเสียหนึ่งกระเจ้าอ๋อนี่ห้้ากระสือตรงนี้มาติดนาอ จะจำเกียเอาเนาะสตัเขาเรียกอะไรกเด็นน้อยหลานอากตัอ่าสามาข้อสันในราษฎาข้ัในราษดามันจิดมใ้ช่วยกันหมดจ้าจุดบวกห้าในสองสามสี่บวกห้าได้สองสแค่้แค่

คือเก่าของกัวซากุระนาะหาเก่าเนจับคู่กับจังสี้ะพี่น้องเก้าแล้วก็เก้าจังสีเก้าสองเก้าห้าแล้วก็หนึ่ห้า ก็สองอ่าอยู่คนละสูตรเด๊ะสองสูตรห้าคนละสูตรสูตรพิชิตเงินล้านอ่าสูตรพิชิตเงินล้านหนึ่งสองนี่ว้าวนากันแล้วกับผมเก้าสองไฟแล้วไฟแล้วเหลือไปขายก๋วยเตี๋ยวก็สมตำรับผมที่เหลี้ยงก็ะตีเลี้ยงโอ้เหลือ เหลือสามคู่เหลือสองห้าการก็จะให้สูตรพิธีนันลานครับผมแล้วก็เก้าห้าแล้วก็หนึ่งห้าก็บวิ่งวิ่งกันตัววิ่งนี่น่าจะอยู่ที่ต้นัืออ่านชัดเจนเนาะอ่าอยู่ที่สองตัวใหญ่ตัวงามนะอยู่ที่สองเพราะว่าสูตรนี้เลขวิ่งไม่เคยพลาดครับผมวิ่งบนนี่นี่บนปู่ซีห้าคู่ซีห้า ออต้นเศรษฐีออต้นเศรษฐีบนย่างเดียวครับบนย่างเดียวอันนี้บนย่างเดียวอันกรับตัวป่ะครับกรับกับสูตรนี้กรับครับสูตรสูตรไม่กรับก็มีแต่อันนี้สูตรกรับเพราะว่าเป็น,เป,นเป็นร่วมสูตรเด้ร่วมสูตรคือนี่หนึ่งเอามานับเก้าศ<ม>ูนย์หนึ่งเจ็ดบวกหาขงทีในสองสามซีหาตัวตัดดับเอาแล้วก็แปดบวกหาในสามซีหาก็จับเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหา หนึ่งสองหนึ่งหาสองหาต้องจับใส่กันเบิดนะเอาร่วมเอาร่วมกันแล้วิีร่วมกันแล้วว่าตอนนี้เหลืออยู่คือตัวเด่นอันนี้เด่นร่องอันนี้ก็ถกกันถกกันเนาะเขาเนาะนี่คือสูตรพิชิตเงินล้านบนค่ะขออนุญาตนะปูเนาะเอามานี่ในในกวนแล้วเอามาอีกไปนึงเจ้าเออาามีกเลขลับถล่มเจ้ามือว้าพิเงินล้านก็อันนี้ก็พิชิตเงินล้านอ่า เอาเลียกลับถล่มเจ้ามือบาดนิเอาเรียกลับถล่มเจ้ามือพี่น้องมือนีเสาวดำามือสาว์ดำพัรวยกับอันเอฟซีทีพันยูนี่เนาะช่องยังน้องคนนี้เก้าแปดพัดวยครับช่องเก้าแปดพัดวยได้พี่น้องฝากกดติดตามของทุกช่องเนาะคคนเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะสองห้าหกห้าเอาเลียกลับถล่มเจ้ามือครับผมมานี่เจิ้ง เด็กไปชิดเงินล้าน <glucose S 2> <our> แล้วก็สูตรับถล่มเจ้ามือเช็คลับอีซอหลุมเจ้าอยู่ในคลิปเดียวกันเด็กไปลองเดียวกันค่ะวันนี้เขาการตัดสินใจเลยว่าสื่อกับทุกตัวซะเพราะว่าเพิ่มร่วมกันไปหายห้องแล้วเนาะจนตัวเน้นอย่าลืมแล้วก็ไปลองสองห้าตัวเน้นตัวเด่นงวดประจำวันที่สิบหกสื่อไปชิดเงินล้านนะครับผมเนกรบถล่มเจ้ามือล่างอย่างเดียวตัวกันตัวร่องมันก็ห้าชิดห้าล่างอย่างเดียว เล็กลับถลุมจอมเมอร์ร่างอย่างเดียววิ่งอันนี้เอาสูตรเดี๋ยวว่าเล็กลับนี่ยังไม่ปล่อยสูตรนะโอ้โหเล็กรับยังไม่ปล่อยสูตรนะการเตะการเตะไม่ปล่อยสูตรแล้วแต่เม็ดเดียวไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับพี่น้องเม็ดเดียวไม่ต้องกลับยังไม่ปล่อยสูตรได้ยังไม่ปล่อยสูตรเพราะเล็กลับอยู่ คงจะไม่คงจะไม่ปล่อยหรอกครับเพราะว่าตั um> <so ้งชื่อไว้แล้วว่าศ er> ูนรเล็กรับถ้าปล่อยสูนรให้ก็ไม่เป็นรับหรอกเนาะค่ะคืออาจารย์มีหลายสูตรลางมีพอมีบ่โอ้ยของทอีพพอของพอกับอมีพีพอีอมีอมพอสีพอมีอมีพอ็ีบมีพอมนอมพอมีพอมนพองีพอมีพรมีพอมีพามีอมีพีพอมีเอพอมมมออพ ม,มันก็มีล่างมันมีล่างอย่างเดียวไม่ล่างกันมีล่างกับมีโ้ล่างอย่างเดียวบครัลมางกางเดี็นตัวเดียวเด้อพี่น้องล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับขออนุญาตนะขึ้นขลมเจ้ามือครับพี่น้องมาจิตมาสิบครับผมโอ้ยนมันสิบโอเคครับผมจ้าโอ้ยนั่นหมุนได้เนาะอันนี้ต้องขออนุญาตนครับพี่น้องหากเก้าตัวเดียวเด้อหากเก้าตัวเดียวก็เขาสิเอาเก้าหาเนื้อสุดนี่ ยังพรท่านปล่อยสูตรเด้พี่น้องแต่ว่าติดตามนสูตรไปคิดความด้วยก็ได้แล้วกัน,นหลักหลายสูตรเนาะของอาจารย์ค่ะเป็นยังบรท่านไน้ปล่อยสูตรพี่น้องแต่ว่าสูตรบนนี้หลากหลายเขาไปติดตามได้นั่น ค่องเอ็ดมินทั้งหลายเนาะค่ะคองช่องเสารดำผ้าลวด้วยนะคะแล้วก็ช่องดำมหาเสน่ห์ชแนลช่องเย็นกิฟท์พอนเทวีค่ะอ่าเย็นกิฟท์พอนเทวีข่าวดีมากทั้งทีเลยมือนี้แต่ซาธุสาธุสาธุก็มาตามแนวทางไปฝากเอฟซีค่ะพี่น้องเสาร์ดำก็ได้เย็นเพิ่นตะนาคลิปแล้วก็มาพออีพอสักน้ำมือนีเพิ่นกระไฮเล่วสูตรพี่น้องค่ะกฝากทุกช่องนะค่ะเด้อช่องมาแล้วลววย มันมีมากนี่เราด้วยเนาะที่จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลผลบุญน้ำกันเนาะพราเนาะค่ะเฮ็ดบุญเอ๊ซีเฮ็ดมากเฮ็ดบุญทุกช่อง่ะใช่ครับผมเล่าดำก็คือกันค่ะแล้วกันมาจรงสี่เลขออกกี่บางกอก คนบอกกี่สักคนคนใช้พิจารณาาในการรับชมน้องเป็นการยังบอกกี่ได้วาตีบอกอยู่ตันตีเลขบอกกี่บางกอกเนี้ยแต่คนบอกกี่สักคนแต่ว่าบอกยังไม่ได้ก็ถือสุ้งวัดแต่บอกยังไม่ได้ถือซุ้งวัดแต่ว่าเขาที่ซื้อคือก็ถือเท่านั้นเลขออกที่บางกอกคนบอกที่สักคนคนซื้อทุกคนซื้อได้ซื้อได้ทุกที่ซื้ได้ทุกที่ซื้อแล้วรวยทุกที่ซื้อแล้วรวยทุกที่ค่ะเป็นแนวทางดีๆค่ะท่านผู้ชมวันนี้สาวรำพรวยก็ พึ่มใจมากๆเลยนะคะไม่เคยคิดเลยนะคะว่าจะได้มีโอกาสมีบุญวาสนาได้มาถึงพ่อปู่40แล้วก็พ่อปู่45าแล้วก็พ่อสักแล้วก็ทุกๆพ่อปู่ที่สาวดำตั้งใจจะไปนะคะก็มาตามหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางฝาก fc ค่ะแล้วก็มาเจอช่อง9 8พรารวยครับผมพารวยนะคะแล้วก็เพชรพารวยครับผมแล้วก็ช่องเพชรพารวยค่ะก็ขอฝากทุกช่องไปด้วยนะคะเพราะว่าคนที่เปิดช่องนี้จะต้องดิ้นรนหาตัวเลขเพื่อที่จะฝาก fc นะคะอยากให้ fc ถูกอยากให้ fc นั้น มีเงินได้ทำบุญทำทานกันหลวงปู่หลวงพ่อท่านก็สรรหาเนาะขมาสกุลมีตาเสียรวยรวยกันทุกคนรวยกันทั่วหน้าคจะเมือยานเนี้ยจะเมือยานเนี่ยเล็กสกุลจะเมือยานค่ะแม่นิริกที่มาเรียกมาจากสกุลนี่บางคนอยากรับปันใดเตรียมกัวรายละเอียดเล็กสกุลเขาบอกว่าเล็กสกุลนี่เขาก็จะบุรับเลยเขาจะจ้าจวงว่าพูดนั่นพูนี่ว่าต้องเป็นเล็กสกุลนี่เขาจะบล็กสกุลเพราะว่าเขาต้องเป็นเล็กสกุลเองเขาไปซื้อไว้กับนักมืเกินนะครับเปอร์เซ็นต์ ครับผมเดียวแท้ผมปูซีหาเด็กรับขลุมเจ้ามือครับเด็กรับขลุมเจ้ามือแต่สูตรยังว่าด้านไหเด้อสูตรยังว่าไหเห็นบ่ครับนี่วันนี้เป็นวดที่เกวดที่เก้ากับเบิ่งมาแล้วมั่นใจแล้วเด้จังเอามาลุ่มแต่ว่าแต่ว่ากันไผร่ว่มั่นใจสองตัวก็วิ่งเอาเด้อพลุงเด็กรับข้างบนหาเก้าข้างบนอันนี้สูตรสูตรพิชิตเงินล้านวิ่งบนเงินล้านนี่ที่สองกับเก้าหน่ะล่ะแต่ว่า วิ่งเก่าก็2มันอยู่ในอีกสูตรหนึ่งต่ว่าสูตรนี้วิ่ง2องกับผมอ่าเนาะขอแจ้งตามแนวทางสูตรเนาะกับผมเป็นตามแนวทางอันนี้งวดที่ยวอะไรครับนี่อันนี้งวดที่9อันนี้อันนี้อาจารย์เขียนนะครับอันนี้งวดที่เก้าครับงวดที่9ก้าหวดที่เก้าเขียนอะไรเขาอนุญาตกับผูนั่งเป็นใจไปเรวจตัวนี้าอ่ากับผมค่ะเอฟซีจะรักทุกทท่านกับเราดูกันแล้วนะคะสำหรับตัวเลขค่ะ